นายธีรชัย ภูวนาถนรานุบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รับมอบเงินบริจาคและสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค จากหน่วยงานส่วนราชการ ภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัย ณ อาคารสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ครับ ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาที่หนักมาก กระทรวงคลังรับดูแลจังหวัดลพบุรี แล้วเวลานี้เนี่ยเราก็ได้บอกชาวบ้านว่าทำท่าจะท่วมนานถึงเป็นเดือนนะครับ วันนี้ก็จะมีการอพยพคนเนี่ยประมาณ 4-5 หมื่นคนย้ายเข้าค่ายทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รับรองว่าคงโกลาหลพอสมควร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้ช่วยกรุณาสนับสนุนมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณแทนพี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ